สวัสดีค่ะน้องๆอนุบาลหนึ่งมาพบกับครูกิ๊กกับวิชาศิลปะกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกกล้ามเนื้อมือให้แข็งแรง ด้วยการระบายสีกันค่ะ ในสัปดาห์นี้เราจะระบายสีดวงอาทิตย์กันนะคะ แต่ก่อนอื่น เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ S U N Sun ดวงอาทิตย์ S U N Sun ดวงอาทิตย์ ให้เด็กๆเตรียมสมุด Drawing Book เค จี วัน ขึ้นมานะคะ หน้าตาแบบนี้ค่ะ เด็กๆคะจำได้ไหมคะ สัปดาห์ที่แล้วเราระบายตัวอะไรกัน นั่นก็คือ rabbit กระต่ายใช่ไหมคะ ส่วนในสัปดาห์นี้เราจะระบาย sun ดวงอาทิตย์กันค่ะ โจทย์เขาบอกว่า color the sun yellow and orange เขาให้ระบายสีดวงอาทิตย์ด้วยสีเหลืองและสีส้มค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมสีกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ สีแรก yellow yellow คือสีเหลืองนั่นเองค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ yellow สีเหลืองค่ะ Next orange orange สีส้มค่ะ เด็กๆเตรียมสองสีนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ โอเคค่ะ The first step อันดับแรกเด็กๆคะเห็น circle วงกลมไหมเอ่ย นั่นก็คือหน้าของเจ้าดวงอาทิตย์นั่นเอง เราจะใช้ yellow สีเหลืองนะคะ ระบายสีหน้าของดวงอาทิตย์ค่ะ เด็กๆคะเว้นดวงตาของดวงอาทิตย์ไว้นะคะ ค่อยๆระบายไม่ต้องรีบค่ะ ให้เต็มวงกลมเลยนะคะ พยายามฝึกกล้ามเนื้อมือตัวเอง บังคับทิศทางให้อยู่ในกรอบวงกลมนะคะ แบบนี้ค่ะ ที่สำคัญเว้นดวงตาไว้ไม่ต้องระบายค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆค่ะและสีต่อไปนะคะก็คือ orange สีส้มค่ะ orange สีส้มค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้สีส้มระบายแสงนะคะจากดวงอาทิตย์แบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยเพียงแค่เด็กๆต้องใจเย็นๆนะคะ นี่บททดสอบของเราจะเป็นซอกแหลมๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆถูไปเนาะ นี่ เห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะ เด็กๆก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ นี่ค่ะ sun พระอาทิตย์ของคุณครู และพระอาทิตย์ของเด็กๆเสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วเด็กๆเอามาส่งคุณครูในอาทิตย์ถัดไป แล้วคุณครูจะให้ดาวเป็นรางวัลค่ะ แล้วพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้า บ๊ายบายค่ะ